สวัสดีค่ะ ไทยนิยมคามสวยนะคะ แม่สวยสกลนครนะคะ วันนี้กินข้าวอิ่มแล้วนะคะ คลิปสองของวันนี้นะคะ กินข้าวอิ่มแล้วจะออกไปจัดของนะคะอ้าแมวนอนอยู่ในบน เห็นแมวดำไหมนอนอยู่บนรั้วนะนอนตรงนู้น กินข้าวอิ่มแล้วนะคะก็จะ ออกไปจัดของที่ร้าน ก็เลยออกมาดูซิว่าจ้างคนมาตัดหญ้านะคะเป็นโรคมากเลยนะ กล้วยที่คุณแม่ปลูกไว้ตายหมดเลยค่ะ ปลูกไว้เต็มสวนตายหมดเลยนะคะตายหมดเลยไม่มีน้ำ ไม่มีน้ำไม่ได้เข้ามาลดตายหมดเลยนะคะ ตายหมดเลยนะสวนที่ปลูกไว้แห้งแล้งตายหมดเลย คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ค่อยมีเวลาออกมา มีแต่มะม่วงนี่แหละค่ะมะม่วงโอ้โหปลูกมะม่วงไว้ ปลูกมะม่วงไว้ลูกใหญ่ใหญ่ค่ะ ลูกใหญ่เท่ากับหน้าคุณแม่เลยเห็นไหมคะใหญ่มากนะ ลูกใหญ่มากมะม่วงนะคะดกมาก ดกมากใหญ่มาก อันนี้ลูกหนึ่งอันนี้ลูกลูกลูกนี้นะคะ ใหญ่มากเลยนะคะเห็นไหมเท่าหน้าคุณแม่เลย ใหญ่มากนะคะไม่รู้พันธุ์อะไรคุณแม่ปลูกไว้ เห็นแต่มันลูกใหญ่ๆก็ซื้อมาปลูกนะใหญ่มากนะคะ แต่ละลูกใหญ่มากนะคะ เยอะมากใหญ่มากเลยนะคะ เห็นไหมคะ ใหญ่มากเท่าหน้าคุณแม่เลย เท่าหน้าคุณแม่เลยมะม่วงใหญ่ใหญ่ มะม่วงใหญ่ใหญ่เท่าหน้าคุณแม่เลยนะคะ ใหญ่มากเลยนะคะมะม่วงของคุณแม่ ใหญ่มากเยอะมากนะ เยอะมากใหญ่มากห้อยเป็นพุ่มเป็นพวง แต่คุณแม่ปีนี้ไม่ค่อยได้เข้ามาในสวนเลยนะคะ นี่ก็เลยเออลองเข้ามาดูเห็นไหมคะเยอะเยอะค่ะ เยอะมากนะคะ เยอะมากๆเลยนะ มะม่วงเยอะแล้วก็ใหญ่ด้วยนะ เยอะใหญ่ด้วยปลูกไว้นะคะ ไม่ได้เข้ามาดูเลยนะคะไม่ได้เข้ามาดู แล้วก็ เนี่ยค่ะใหญ่มากมีแต่ลูกใหญ่ๆของที่คุณแม่รักที่สุดคือต้นดอกอินทวา ดอกอินทวาก็ไม่ได้เข้ามาเก็บไปบูชาพระเลยค่ะ แห้งหมดเลยนะคะ แห้งหมดเลยดอกอินทวานะคุณแม่ชอบชอบมันหอมดี หอมมากดอกอินทวาอ่าพันธุ์อยู่ในสวนนี่จะเป็นพันธุ์เล็กนะคะ แต่อยู่พันธุ์อยู่หน้าบ้านจะเป็นพันธุ์ใหญ่ คุณแม่ชอบดอกไม้ไทยนะคะ ก็ ชอบดอกไม้ไทยนะคะ ก็จะปลูกไว้ ดอกมะลินะคะดอกอินทวาคุณแม่ชอบนะ ดอกมะลิดอกอินทวาคุณแม่ชอบเห็นไหมคะขาวเต็มต้นเลยค่ะร่วงทิ้งหมดเลย อันนี้กำลังให้ให้ จ้างคนมา จ้างคนมาเสียหญ้านะคะ เสียหญ้าออกจาก อันนี้อีกพันหนึ่งนะคะต้นมะม่วงอีกพันหนึ่ง อันนี้ก็อีกพันหนึ่งนะคะต้นมะม่วง อีกพันหนึ่งนะคะ ดกมากเหมือนกันค่ะดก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 มากเลย ดกมากเลย ภาษาอีสานเขาเรียกว่าหอยย้ำยางอยู่ค่ะ ภาษาอีสานบอกหอยย้ำยางอยู่ค่ะ หอยย้ำยางก็คือบักม่วงนี่แหละค่ะ หอยย้ำยาง หอยเฮ็ดย้ำยางอยู่สนะ ภาษาอีสานวรรณคำหอยย้ำยางคืออย่างนี้แหละหอยย้ำยาง หอยเป็นพุ่มเป็นพวงหอยย้ำยางนะเหมือนกับรถไปขายของกันว่า หอยเต็มรถย้ำยางอยู่นะเห็นไหมครับมะม่วงหอยย้ำยาง หอยย้ำยางอยู่นะโอ้หอยย้ำยางอยู่ อันนี้ท่านจะเป็นพันธุ์พันธุ์อะไรก็ไม่รู้นะคะ คุณแม่ไม่รู้จักพันธุ์นะรู้จักกินเป็น อ่า แต่พันธุ์นี้รู้จักแน่นอนค่ะ โอ้ยร่วงเต็มพื้นดินเลย มีแมลงมันเขียวมาจับแล้ว เยอะเลยร่วงค่ะร่วงร่วงร่วงตัวนี้พันสามรสนะคะเป็นมะม่วงสามรสมีสองต้นอร่อยมากเลย อันนี้อร่อยมากเลยนะคะอร่อยอร่อยนะคุณแม่กินแล้วปีกายรู้สึกว่าอร่อยเห็นไหมคะ ดูสิคะทุกท่านคะใหญ่มากเลยเยอะมากเลยนะ ใหญ่มากเยอะมากทั้งหมดทั้งมวลโอ้ยสงสารจังเลยเหมือนกับมีแมงมาเจาะแล้วเนี่ย เดี๋ยวเด็ดไปกินดูสิ นี่แน่เด็ดไปกินหนึ่งลูกที่ปลูกไว้ไม่เคยได้กินเลย เดี๋ยววางตรงนี้เราถุงมาใส่ นี่เนี่ยอันนี้ก็แมงกัด นี่เนี่ย เยอะเลยนะคะเยอะเลยเยอะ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 นะคะ เยอะมากเลยนะคะมะม่วงคุณแม่น่าจะพอกินแล้วแหละคุณแม่คุณจะอุ้ย ร่วงเน่าเต็มต้นเลยนะคะ มันออกเหลืองๆแล้วมันน่าจะ อันนี้มะม่วงสามรสนะคะ มะม่วงสามรส เดี๋ยวปอกดูถ้าถ้าปอกดูถ้าอร่อยแล้วจะปอกไปวัด จะปอกไปวัดนะคะไปปอกไปวัดนะโอ้เยอะมากเยอะมากเยอะมาก โอ้ต้นนี้ยิ่งเยอะโอ้ต้นนี้ยิ่งเยอะ เป็นแซงเป็นแซงอยู่เลยเป็นพวงเป็นพวงอยู่ต้นนี้ยิ่งเยอะค่ะ สองต้นนี้เป็นพันธุ์เดียวกันนะคะสองต้นเป็นพันธุ์เดียวกัน เยอะมากเยอะมากนะคะเยอะมากมากเลย เยอะมากมากเลยนะคะเยอะมากเยอะมาก ต้นนี้ต้นนี้ทำไมออกเหลืองๆแล้ว ทำไมเป็นออกเหลืองๆเราก็ไม่รู้ เด็ดเอาเด็ดเอาก่อน ออกเหลืองๆเด็ดเอาก่อน โอ้สวยมากเลยลูกใหญ่เท่าหน้าคุณแม่เลยนะ อ่ะ ลูกใหญ่เท่าหน้าคุณแม่เลย เด็ดก่อนแล้วแมงแมลงวัน จะมากินมันให้มันลูกใหญ่ใหญ่ ลูกใหญ่มาก อึ๊บนี่แน่ ลูกใหญ่มากเลยมะม่วงสามรสอันนี้ค่ะเดี๋ยวคุณแม่จะไปปอกทานที่ร้าน แม่จะปอกทานที่ร้านนะคะโอ้โหใหญ่มาก ข้างบนเหลืองเหลืองเหลืองละเหลืองละ โอ้ย อ้า อ้านี่ได้แล้ว โอ้ เหลืองอุยหุยเลย เหลืองอุยหุยเลยนะคะกุญแจรถคุณแม่หล่วงลงตรงไหน เสียงกุญแจรถร่วงไปไหนแล้ว เอ้ากุญแจรถร่วงไปไหนบ้านนี่ กุญแจรถคุณแม่ร่วงไปไหนแล้ว หืม ตายแล้ว my god กุญแจรถคุณแม่ร่วงลงไปไหนละ คุณแม่คุณยื้อแย่งเอามะม่วงเมื่อกี้นี่ เอ้าหาไม่เจอละบ้านนี่พ่อแม่พี่น้อง กุญแจรถคุณแม่หายไปไหน กุญแจรถไปไหนแล้วหาไม่เจอถอดแว่นดูก่อน อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วอืม ตกเข้าไปลึกแท้ เห็นแล้วนะคะ กุญแจรถคู่ใจนะคะ โอ้เยอะมากเยอะมากเหลืองหมดเลยค่ะ คุณแม่ต้องเด็ดไปกินแล้วมันเหลืองหมดเลยเดี๋ยวมันเสีย นี่แน่ ร่วงก็เต็มต้นเลยนะคะร่วงเต็มต้นเลย ปึ๊บอืม ปึ๊บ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 นะ โอ้ เยอะมากนะคะนี่แหละค่ะบอกว่าปลูกอะไรได้นั้นนะคะ ปลูกความดีก็จะได้สิ่งดีๆนะคะปลูกมะม่วงก็จะได้กินมะม่วงนะ ปึ๊บ โอ้สวยมากสวยมาก โอ้เยอะมากดกมากเลยเยอะมากดกมากนะคะ เยอะมากดกมากนะคะ เยอะร่วงเต็มพื้นดินเลย อันนี้พันธุ์อะไรทำไมยาวจะมะม่วงมันหรือเปล่าเนี่ย เอาไปชิมดูสักลูกดีไหม ไปชิมดูสักลูกดีไหมมะม่วงนี่ต้นเล็กๆลูกดก ลูกดกย่อยยำยางอยู่ ลูกดกย่อยยำยางอยู่โอ้ย ร้อนร้อนร้อน อันนี้พันธุ์อะไรก็ไม่รู้เนี่ยให้มันเอาไปกินสุกดีกว่าตัวเนี้ย เอาไปกินสุก โอ้ต้นนี้ใหญ่ใหญ่ ต้นนี้ใหญ่มากเลยใหญ่มากเลยนะโอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย โอ้ลูกนี้ใหญ่มาก ลูกนี้ใหญ่มากเลยเต็มจอเลยอ้าวใหญ่ ใหญ่มากเลยลูกนี้ใหญ่มากใหญ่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  ใหญ่มากเลยลูกนี้ใหญ่มากใหญ่มากใหญ่มาก เทียบหน้าคุณแม่สิเทียบหน้าคุณแม่สิใหญ่กว่าหน้าคุณแม่อีกใหญ่กว่าหน้าคุณแม่อีกเทียบหน้าคุณแม่สิใหญ่กว่าหน้าคุณแม่อีกนะคะโอ้ โอ้ใหญ่มากใหญ่มากใหญ่กว่าหน้าคุณแม่อีกนะคะ ใหญ่กว่าหน้าคุณแม่อีกนะคะ มีแต่ลูกใหญ่ๆเต็มเลยเต็มเลยโอ้ยเต็มเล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 ยนะคะ โอ้ยร้อน นั่งพักก่อนนะคะ ไม่ได้ออกมาในสวนนานนานละ ไม่ได้ออกมาในสวนนานแล้วมีแต่ มุ่งมั่นตั้งใจนะคะที่ดินแปลงนี้คุณแม่ยังติดหนี้ธนาคารอยู่นะคะ จะจะเป็น จริงๆแล้วคุณแม่ไม่ได้ติดหนี้หรอกคุณแม่ไปซื้อบ้านพระคามหลังที่คุณแม่อยู่นะคะ ก็เราไม่มีตังค์สักบาทเลยแต่ตอนแรกคุณแม่เช่าบ้านเช่าบ้านเช่าบ้านอยู่นะคะแต่พอดีบ้านหลังนี้มันเหมือนองค์พระธาตุเพิ่น ดลบันดาลให้เขาขายนะคะ เขาขายคุณแม่ก็ไม่มีตังค์นะคะ คุณแม่ไม่มีตังค์ก็เอาที่ดินแปลงนี้ไปกู้นะคะ โอ้ใช้วิทยายุทธอย่างรุนแรงเพราะว่าคุณแม่อายุหกสิบแล้ว กู้ไม่ได้นะคะกู้ไม่ได้ เราเราเราเข้าใจว่า เรายังสาวอยู่ แต่พอเราเอกสารไปยื่นแบงค์นะ ปรากฏว่ากู้ไม่ได้คุณอายุหกสิบแล้วไม่ให้กู้ว่าอย่างนั้นโอ้ย คุณแม่ต้องใช้วิทยายุทธนะคะใช้ ใช้วิทยายุทธว่าขอให้ ผู้จัดการค้ำประกันให้นะคะก็ที่ดินแปลงนี้เข้า เข้าธนาคารนะคะ แล้วก็โชคดีที่สุดนะคะเป็น เป็นออมสินเพิ่นเป็นลูกค้า เป็นลูกค้าคุณแม่นะคะท่านก็มาเมตตา ท่านก็เลยบอกว่าเอ้าเห็นแม่สวยเป็นคนจิตใจดีท่านก็มาเซ็นค้ำประกันให้ที่ดินแปลงนี้จริงๆแล้วน่ะ จริงๆแล้วเขา มีสองแปลงตั้งใจจะให้ซันเดย์กับนโมนะคะ แปลงละร้อยตารางวาที่ดินที่ดินตรงนี้เป็นสองร้อยตารางวาโฉนดสองใบ กะว่าจะให้คุณซันหนึ่งแปลงแล้วก็ให้ นโมหนึ่งแปลงนะคะ แต่ตอนนี้เข้าธนาคารอยู่นะคะ เข้าธนาคารอยู่คุณแม่ก็ต้องผ่อนจ่ายนะ หลายคนบอกว่าเอ้ยทำไมคุณแม่แก่แล้วไม่พักผ่อนนะ คุณแม่ก็ยังมีมีหนี้สินอยู่นะคะ แล้วก็จะมี ผ่อนงวดรถนะ ผ่อนงวดรถให้กับครูดอยอยู่นะคะ เพราะว่าครูดอยเที่ยวไปเที่ยวมา แต่ก่อนพ่อปู่กับแม่ย่าก็จะขับรถไปส่งนะ ยี่สิบกิโล แต่ตอนนี้ซื้อรถให้นะคะ ซื้อรถให้ครูดอยนะคะ ก็ให้ ผ่อนให้ครูดอยนะคะ ก็ครูดอยก็เงินเดือนน้อยนะคะ ก็เลยคุณแม่ก็ยังลำบากอยู่นะ ก็เลยต้องขยันขันแข็ง หลายคนบอกเห็นคุณแม่ขายของดีคงจะรวย คุณแม่ก็หาเช้ากินค่ำค่ะ หาเช้ากินค่ำอยู่นะคะ ก็ขอบขอบคุณ เอฟ ซี นะคะที่เมตตานะ ช่วยสั่งซื้อสินค้า แต่ก่อนตรงนี้แม่จะปลูกครามเป็นสวนครามนะคะ สวนครามย้อมครามนะคะ ตอนนี้คุณแม่ไม่มีแรงทำแล้วเหนื่อยแล้ว ไม่มีแรงยอกครามนะ อุปกรณ์ก็ยังมีอยู่นะ อุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์ใช่หมดเลยนะคะ ถังน้ำถังเขียวๆนะคะ แช่ครามหมักครามนะคะ แต่นี้ไม่มีปัญญาทำแล้วนะคะ แล้วที่ดินแปลงนี้ก็ ว่าจะให้นโมก็ยังหาเงินนะคะ ผ่อนส่งแบงก์อยู่นะคะ เดี๋ยวนี้เศรษฐกิจก็ย่ำแย่นะคะ ขายของคุณแม่ก็ขายของถูกลงกำไรก็ไม่ค่อยมีก็ไม่เป็นไร ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เมตตาคุณแม่นะคะ วันนี้เจอกันไลฟ์สดนะคะ เจอกันไลฟ์สดกับคุณแม่นะคะ แม่น่าจะขึ้นช้าสุดคือบ่ายโมงนะคะ ท่านในรอ เอฟ เลยนะคะ มีผ้าถุงนะคะ มีผ้าถุงนะ ราคา สี่ร้อยห้าสิบ ที่คุณแม่จะยกนะคะ แล้วก็มีผ้าถุงอีก หลายคนก็ถามว่าคุณแม่ หนูซื้อผ้าถุงแล้ว หนูอยากซื้อผ้าสิ้นอีก ผ้าถุงกับผ้าสิ้นเนี่ยอันเดียวกันนะคะ เรียกคนละแบบเฉยๆนะ หนึ่งเม็ดคูณสองเม็ดเขาเรียกว่าผ้าถุงนะ บางคนก็เรียกผ้าสิ้นนะคะ นะคะ ก็เข้าใจกันตามนั้นนะคะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ ในไลฟ์สดนะคะ บ่ายโมงนะคะ กราบขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกท่านมีแต่โชคค่ะ สวัสดีค่ะ